สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันที่ 4 มกราคม 2565 เขียนโดยคุณอ่านเอาเรื่องผักกาดหอม พัลลภทำงานลับ ดราม่าการเมืองกันมาตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียว จู่ๆพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีแฉว่า ทักษิณสั่งปลดจากสมาชิกพรรคเพื่อไทย แฟนคลับงงกันทั้งบาง บางคนก็ลืมไปแล้วว่าพัลลภอยู่พรรคเพื่อไทย ในทางการเมืองเรื่องนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเอาเสียเลย พรรคเพื่อไทยไม่ได้อยู่ในอำนาจการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยในเวลานี้ไม่มีอะไรไม่ให้คุณให้โทษอะไรกับการบริหารราชการแผ่นดินเลย อย่างเก่งก็ทำงานในสภา คำถามคือปลดฟ้าผ่าเกิดจากอะไรตามที่พัลลภให้สัมภาษณ์มีประเด็นต่อเนื่องมากมาย ผมก็โทรศัพท์ไปหาหมอชลน่านในฐานะที่เขาเป็นหัวหน้าพรรคและเคยมีบุญคุณกันมา ผมเคยช่วยชีวิตเขาจากผู้มีอิทธิพลในจังหวัดน่านจะเก็บเขา ผมก็ชวนลูกน้อง 3-4 คนไปช่วยไปเคลียร์ให้จนจบหลังจากนั้นเขาก็ได้เป็นสสยกทีม ทำให้ตอนแรกถามเหตุผลเรื่องปลดเขาก็อึกอักไม่ยอมบอกแต่ตอนหลังก็คาดคั้นไปเขาถึงบอกว่าทักษิณให้ปลดออก แต่ถามว่าผมผิดเรื่องอะไรเขาก็ไม่ตอบ ถ้าเอาพัลลภไปยืนยันในศาลคงยุบพรรคเพื่อไทยได้ไม่ยาก เพราะนี่คืออีกหนึ่งหลักฐานที่ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยถูกแทรกแซงจากคนนอกพรรค เข้าข่ายครอบหรือชี้นำพรรคการเมืองขัดต่อมาตรา 28 และ 29 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 ทักษิณกับพัลลภมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างจปร.รุ่นพี่รุ่นน้องสลับข้างเป็นเจ้านายลูกน้องยันนายใหญ่กับลูกพรรค ใกล้ชิดลึกซึ้งถึงขนาดถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าร่วมกันสร้างตำนานคาร์บอง จากบทสัมภาษณ์ของพัลลภพอจับใจความถึงสาเหตุการแตกคอว่าน่าจะเป็นเหตุผลในอดีตที่เขาไปทำความชั่วไว้ในเรื่องหนึ่งช่วงที่เป็นนายก เป็นเรื่องที่ผมต้องรับผิดชอบ จึงได้รับคำสั่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ซึ่งเล่าไม่ได้ ตั้งแต่นั้นก็เลยขัดใจกันเพราะไม่รู้เขาไปรู้เรื่องนี้มาจากไหนแต่ก็งงว่าทำไมมาปลดตอนนี้เป็นคำสั่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมก็พยายามหลบเลี่ยงสุดๆจริงๆมันง่ายมากสำหรับผมถ้าจะทำตามคำสั่งนั้นเพราะผมก็เป็นหัวหน้าชุด Killing Team ทีมล่าสังหารกองทัพบกรบในโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม ถ้าทำตอนนั้นก็จบไปแล้วเขาคงไม่มีชีวิตอยู่จนวันนี้จนไปอยู่ต่างประเทศ ก็บันเทิงรับปีใหม่สิครับ ยุคที่ทักษิณเป็นนายก พัลลภเป็นรองผอ.กอรมน มีงานลับงานใต้ดินซุกมากยุคหนึ่งเลยทีเดียว พัลลภยอมรับเรื่องนี้ว่า เยอะมากและหลายแห่ง ที่ไหนที่แก้ปัญหาไม่ได้ มีปัญหาตรงไหน ผมก็วิ่งทั่วประเทศแก้ไขปัญหาให้ แม้จะได้รับมอบหมายให้ดูแลภาคอีสานกับภาคเหนือ มองย้อนกลับไปที่คำสั่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตามที่พัลลภอ้างถึงนั้น ไม่มีใครรู้ว่าคำสั่งให้ไปทำอะไร แต่มีสองเหตุการณ์ใหญ่ที่เกี่ยวพันระหว่างทักษิณกับพัลลภ อาจเข้าข่ายตามคำกล่าวอ้าง ทำความชั่วไว้ในเรื่องหนึ่งช่วงที่เป็นนายก กรณีคาร์บอม 24 สิงหาคม 2549 ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการจัดฉาก เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณแยกบางพลัด ห่างจากบ้านจันทร์ส่องหล้าบ้านพักของทักษิณไปไม่ถึง 1 กิโลเมตร เป็นจุดผ่านของขบวนทักษิณในทุกเช้า สน.บางพลัดได้รับแจ้งมีรถยนต์ต้องสงสัยว่าจะมีวัตถุระเบิดจอดอยู่บริเวณถนนสิรินธรห่างแยกบางพลัดประมาณ 300 เมตร มุ่งหน้าสะพานกรุงธน พบรถเก๋งยี่ห้อแดวูสีบรอนซ์เงิน หมายเลขทะเบียนทฐานชชิง 3085 จอดอยู่ในเลนขวา มีคนขับชื่อร้อยโทธวัชชัยกลิ่นชนะ ภายในรถมีระเบิด C4 น้ำหนัก 3.5 ปอนด์ TNT รวม 10.75 กิโลกรัม เชื้อปะทุไฟฟ้าทางทหาร M8 จำนวน 2 ดอก วงจรรีโมทคอนโทรล 1 ชุด ระเบิดเดฟคอร์ดยาวประมาณ 12.22 เมตร เชื้อปะทุชนวนจำนวน 4 ดอก เชื้อปะทุไฟฟ้าทางทหาร N4 แอมโมเนียมไนเตรต fuel oil หนัก 17.33 กิโลกรัม กระสอบทรายจำนวน 4 กระสอบ ว่ากันว่าแรงระเบิดมีรัศมีไม่น้อยกว่า 1 กิโลเมตร ทันทีที่รู้ข่าวการจับกุมทหารขนระเบิดได้ ทักษิณกระพือข่าวว่าตัวเองจะถูกลอบสังหาร ตามมาด้วยคำสั่งปลดฟ้าผ่าพัลลภจากเก้าอี้รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรในวันนั้นทันที เรื่องของเรื่องคือร้อยโทธวัชชัยเคยเป็นคนขับของพัลลภมาก่อน แต่พัลลภเองก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง หลังคาร์บอมพัลลภยังอยู่ในไทยรักไทยจนถึงเพื่อไทย มีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษานายกชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร พัลลภยังเป็นตัวละครสำคัญในเหตุการณ์กลือเซะ วันที่ 4 มกราคม ปี 2547 เหตุการณ์ปล้นปืนที่ค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าค่ายปีเหลง ทักษิณบอกว่าโจรกระจอก กระทั่ง 28 เดือนเมษายนปีเดียวกัน พัลลภในฐานะรองผู้อำนวยการกอรมน ได้นำกองกำลังไปปิดล้อมที่มัสยิดกือเซะ กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เสียชีวิตไป 32 คน หากรวมจุดอื่นด้วยถูกสังหารไป 109 ศพ และในช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่เอง พัลลภยังเป็นโต้โผใหญ่ ขนคนไปที่ท่าอากาศยานนานาชาติวัดไตนครเวียงจันทร์รอรับทักษิณที่เดินทางเข้าลาว ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้บ่งบอกอะไรได้หลายอย่าง จะเห็นได้ว่าพัลลภทำงานให้ทักษิณอย่างใกล้ชิดยิ่งกว่านักการเมืองในพรรคไทยรักไทยและเพื่อไทยหลายๆคน ความซับซ้อนในบทบาทของพัลลภหลังทักษิณโฟนอินเมื่อปี 2552 พาดพิงพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ขณะนั้นดำรงตำแหน่งองคมนตรีและอดีตนายกรัฐมนตรีว่าอยู่เบื้องหลังรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 พัลลภอ้างว่าเจ้าของบ้านที่สุขุมวิทเชิญร่วมประชุมประมาณ 3-4 ครั้ง มีการพูดคุยปัญหาของรัฐบาลทักษิณว่าจะให้รัฐบาลล้มไปอย่างไร เมื่อพลเอกสุรยุทธ์มาพาดพิงถึงผม ผมก็จะพูดถึงพลเอกสุรยุทธ์เท่านั้น การประชุม 3-4 ครั้งก็จะมีการพูดถึงแนวทางเรื่องการล้มรัฐบาลทักษิณตลอด อย่างไรก็ตาม ที่ประชุมพลเอกสุรยุทธ์เป็นคนเสนอในที่ประชุมเองว่าการทำงานครั้งนี้เราทำเพื่อประเทศชาติทุกคนต้องไม่หวังตำแหน่งลาภยศใดๆ เรื่องนี้มองได้สองมุม ในขณะที่พัลลภทำงานให้ทักษิณฝั่งที่เตรียมรัฐประหารกลับเชิญไปคุยซึ่งถือเป็นเรื่องแปลก เป็นไปได้ว่าพัลลภเปิดโรงน้ำแข็ง ถ้าเป็นเรื่องจริงเท่ากับพัลลภยังมีความไม่พอใจจากการถูกปลดจากตำแหน่งรองผอ.กรมน.แต่ก็ยังมีคำถามตัวโตๆเพราะเดือนกุมภาพันธ์ปี 2553 ปรากฏข่าวกลุ่มแดงฮาร์ดคอร์ประกอบด้วยพัลลภเสแดงพลตรีขัตติยะสวัสดิผลอดิศมันพงษ์เรืองรองและสุพรเสกสกลอัฏฐาวงศ์บินไปพบทักษิณที่ดูไบ จากนั้นพัลลภบอกว่าทักษิณมีคำสั่งให้จัดตั้งกองทัพประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีพลเอกชวลิตยงใจยุทธประธานที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด ครับยังนึกไม่ออกว่าทักษิณสั่งลบชื่อพัลลภออกจากพรรคเพื่อไทยเพราะไม่พอใจปฏิบัติการลับอะไรในอดีต แต่ที่แน่ๆยุครัฐบาลทักษิณมีคำสั่งทำงานใต้ดินเยอะทีเดียวรวมทั้งคาร์บอมคาร์บองที่ยังเป็นปริศนามาจนถึงวันนี้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ